กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม hw2pn นะครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมวันนี้ผมถึงอยู่ในห้องนี้นะครับ เพราะว่าผมอยากจะมาอัปเดตข่าวสารเกม raycity นะครับ คือมันเป็นเกมที่ เรียกว่าโตมาด้วยกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าสมัยเด็กนี่ผมต้องไปร้านเกมเพื่อไปรับโค้ดเลยนะ เกมนี้เนี่ย ใครที่เกิดทันนะครับก็จะรู้ว่าเกมนี้มันได้ปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ หลายปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเพจนี้หรือว่าช่องนี้นะครับเขา เหมือนกับพยายามที่จะนำกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดย เขากำลังตอนนี้เขากำลังไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นโหมดเปิดให้ Public Test นะครับผมก็คือหลายๆคนเข้าไป test กันนะครับผม นี่นะ ไลฟ์อยู่เลยนะครับผม
ถอนหายใจกันเลยทีเดียว
ซึ่งผมบอกว่าผมดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของเขาก็ดูซึ่งเป็น
อันนี้ผม
ตอนนี้คนออน 200 กว่านะครับ
ของจริงนะครับผม แม่ง raycity บ้าบอนี่คิดถึงมากนะครับผม
เดี๋ยว ผมขอดูอีก ประมาณ 5 นาทีนะเดี๋ยวจะเปิดตัดอีก200นะ
ดูดิ หลายๆคนกำลัง test อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมก็กำลัง
200 ก็เต็มอีกอะ
test อยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ยังไงผมขอให้เข้าเกม 2นะครับ
ก็เข้าไป test กันได้นะครับ นี่นะครับผม ส่วนลิงก์โหลดผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะ เห็นเขาบอกว่าให้เข้าไปรับที่แฟนเพจนะครับ
ออกไปถลุงตีบวกดีกว่า
นี่นะ นี่คือเซิร์ฟที่ไม่มีคนนะครับผม แล้วดูชื่อดูเงินดูอะไรของเขานะครับ อันนี้ ไม่ใช่คลิปเก่าแน่นอนผมดูจากหน้า
ที่ตอนนี้คนใน live streaming
interface อะไรแล้ว แล้วก็มีคนกำลัง test อยู่ด้วยนะครับ
เห็นรถผมขับเหมือนที่ผมไม่ได้ขับนะครับผมให้บอทมันขับให้
เนี่ยนะ มีผู้ร่วม test อยู่ตั้งหลายคนนะครับผมเกือบพันคนเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ
ผมไม่ได้เป็นคนขับ ผมมานั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ฮาดี
แล้วคลิปเก่าของเขาก็ดูเชื่อถือได้นะครับ
นะตรงนี้น่าจะเดือดกันนะ
ดูแบบไม่กิ๊กก๊อกอะนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวข้างใน ตัวอื่นกันบ้างคลิปอื่นกันบ้าง ทดสอบการจับภาพ 4K ลองดู นี่นะครับ คือมีเขาอยู่คนเดียวในเซิร์ฟจริงๆนะครับผม แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ คือถ้าเป็นของคลิปเก่าๆของเกาหลีที่เขา test มันก็จะเป็นภาษาอื่นไง นี่คือภาษาไทยนะครับ private test
ไม่ผมปิดไปละ
private test ก็คือตอนที่เขา test คนเดียวนะครับผมก็คือ
X กับ OBS ก่อน
ดูดิ
เพราะว่าตอนนี้ X
เล่นได้นะครับ
มันไม่
แล้วก็ public test นี่ก็จะเป็นแบบตอนนี้เปิดให้คนอื่นเข้าไปลอง test กันอยู่นะครับเป็น public server test เย็ดคก แม่งจะมาแล้วอะครับผมก็อยากเล่นนะครับ ถึงมันจะเถื่อนก็เถอะ เพราะของแท้มันปิดไปแล้วไง ผมอยากไปชนบานชนรถเมล์อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ เอาใจช่วยนะครับทีมพัฒนานะครับก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูที่ช่องนี้กันนะครับผมช่องเนี้ยนะครับ K SINE เนี่ยนะ K ไซหรือ K สินหรือ K ด้วย ไม่ใช่ K ด้วยแน่นอนนะครับผมก็ช่องนี้ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ ไปร่วม test กันนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่า เอาใจช่วยทีมงานนะครับ คือผมก็ไม่ได้อะไรเขาหรอกนะ แต่ผมอยากเล่นนะครับผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ผมเชื่อว่าต้องมีเพื่อนๆที่เคยเล่น raycity ในช่องผมอยู่บ้างนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูกันว่า แม่งจะมาแล้วว่ะเพื่อนเขามาแล้วครับ ปีนี้ เขามาแล้วเนี่ยเขามาแล้วนะครับ โอ้ ลองไปดูกันในช่องนี้นะครับ ผมไปก่อนแล้วขออนุญาต ไปลองโหลดมา test บ้างแล้วกันนะครับผมโอเค ไปนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตเพิ่มเติมตอนมันเปิดแล้วผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็ลองไปติดตามช่องเขาดูนะครับ คนนี้นะครับผม เจ๋งดี นะครับ ไปรอเล่นแล้ว บาย